อยากดัดฟัน ฟันมันซ้อนกันอะหาหลายที่มากคลินิกมาปรึกษาก็เลยแบบเออตัดสินใจทำที่นี่เลยที่ CLASS Dental Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ วันนี้มาปรับเครื่องมือที่ CLASS Dental Clinic ค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องแบบฟันซ้อนนะคะ มีเขี้ยวทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลย เวลายิ้มรู้สึกว่ามันแบบฟันมันซ้อนกันนะก็เลยรู้สึกว่าเออแบบอยากดัดฟัน แล้วก็แบบมองหาแบบหาหลายที่มากคลินิกอะแล้วมาเจอที่เนี่ยค่ะ CLASS Dental Clinic จัดมาประมาณเกือบจะสองปีแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเออตอนนี้ฟันมันแบบเวลายิ้มแล้วมันดูแบบเรียงสวยดูแบบดูดีกว่าแต่ก่อนนะคะแบบฟันมันไม่ซ้อนกันแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นแบบผลลัพธ์ที่เราแบบอยากได้ด้วยในตอนแรกอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกโอเค ก็ตั้งแต่แบบพี่พนักงานต้อนรับแล้วอะค่ะคือเขาก็แบบพูดจาดีแนะนำดีอะค่ะแล้วพอไปเจอคุณหมอแบบแล้วเราปรึกษาเรื่องจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เออแนะนำดีแบบ เออแนะนำดีพูดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกคนที่นี่คือแบบน่ารักมากตั้งแต่ทำมาสองปีก็คือยังไม่รู้สึกว่าแบบ ยังไม่มีอะไรที่แบบไม่พอใจกับที่นี่เลย ก็ถ้าใครแบบมีปัญหาเรื่องฟันที่นี่เขาก็มีบริการทุกอย่างเลยก็ทำทุกอย่างที่นี่เลยไม่ใช่แค่ดัดฟันอย่างเดียวนะ ก็แนะนำเลยค่ะมาที่นี่คือบริการดีแน่นอนจะมาปรึกษาเรื่องจัดฟันก็ปรึกษาที่นี่ได้เขาก็แบบดูแลดีให้คำปรึกษาดีแน่นอนค่ะ